สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ป้าจำลองสหายหลายๆหลายๆคนจ้า ชีวิตของคุณยายก็ดุมๆดอนๆไปแต่ละวันเนาะแต่ก็มีความสุขดีค่ะ เอฟ ซี อืม ยายบ่หัวซาดอก เพจบางเพจยายก็ไม่ได้สนใจเพราะเขาไม่ได้เป็นเหมือนยาย ความสุขมันขึ้นอยู่ที่ใจไม่ใช่ขึ้นอยู่ที่ในโลกโซเชียลค่ะนะคะคนเราอืมมีน้อยก็กินน้อยอืม มีมากก็กินมาก แบบนั้นมันไม่ค่อยดีค่ะเราต้องกินแล้วก็ประหยัดด้วยเพื่อวันข้างหน้าค่ะไม่ใช่กินฟุ่มเฟือยเออ ได้เยอะ ได้ร้อยกินร้อยได้ห้าสิบบาทกินเบิด ก็ไม่มีที่จะกินวันวันต่อไปนะคะอืม ยายเนี่ย เรามีน้อยก็กินน้อยแต่อย่าให้อดก็พอนะคะ เอฟ ซี เราอยู่แบบนี้ดีที่สุดแล้วไม่มีใครมาบังคับแล้วก็เราไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนใดคนหนึ่งเราเป็นตัวของตัวเราอืมเราเป็นตัวตนของเราเออ ทำ ทำงานด้วยใจ ทำออกมาแล้วมันจะอัน ไป ถูกตาถูกใจ เอฟ ซี บางคนก็ถูกบางคนก็ไม่ไม่ถูกอันนี้ก็ ขอกราบ ขออภัยด้วยนะคะอืม ขออภัยด้วยค่ะบางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่เหมือนที่เราวาดภาพไว้เนาะอืมแต่ก็ชีวิตเราก็ไปเรื่อยๆค่ะ อืมไปเรื่อยๆคือรถไขโอ่งค่ะอืมใจเย็นๆคือน้ำลวกไก่นี่เด้ออืม ไม่ต้องไปเหาะไม่ต้องไปไปใจร้อนค่ะ ถ้าไปใจร้อนแล้วมันบ่ดีค่ะเชื่อยายเถอะ จริงๆอีหลีได้ เดี๋ยวยายจะไปฝั่งโน้นดีกว่า ยายจะไปได้ไหมเนาะ กระโดดไปค่ะ โดดไปตุ๊บอืม ไปได้ แต่มันก็เปียกเนาะตรงนั้นน่ะสงสัยเด็กมาเล่น อืมสงสัยเด็กพากันมาเล่นอยู่ตรงนี้เมื่อกี้นี่นะ ตอนที่ยายยังไม่มาน่ะ อืม ยายก็ออกจากบ้านมาค่ำแล้วเพราะว่ายายไลฟ์สดอยู่ที่บ้านหนึ่งครั้งค่ะ ก็ไม่เป็นไรดอกอืม มันค่ำพอดีมืดพอดีเนี่ย ชีวิตของคุณยายก็วิถีชาวบ้านเนาะ ก็เป็นแบบนี้แหละหาปูหาปลาหากุ้งหาหอยหาเหนียวค่ะ มาจุนเจือครอบครัวเราเออ เราซื้อซื้อพริก ซื้อพริกซื้อเกลือซื้อปลาร้าก็พอกับข้าวเราหากินเองค่ะเออ หากินแบบธรรมชาติอืม หาปูหาปลาแบบธรรมชาติเราไม่ได้เลี้ยงค่ะ ไม่ได้เลี้ยงเหมือนหัวอาหารค่ะ กินไปมีอะไรก็กินไปค่ะ ไปซีเรียสกับชีวิตนะ คนอื่นยังยังยังไม่มีความสุขแล้วมันก็ยังไม่ บางคนก็ไม่เหมือนนะ ไม่เหมือนชีวิตของคุณยายหลายๆคนเลย บางคนก็ทำงานลำบากตักตำทำเบิดมือเบิดเวนเดียวก็ตำนู่นตำนี่ไปเรื่อยๆค่ะ แต่สมัยก่อนยายก็เหมือนเขานะ เอ่อทำไร่มันทำอะไรแบบนี้เราทำงานไปเสียหญ้ามันไปใส่ปุ๋ยมาหญ้ามัน โอ้โหทำทำไร่มันยี่สิบห้าไร่นะทำอ่ะ อืมเมื่อยเมื่อยเป็นลม อันนี้แค่เราเดินมานี่ก็จะเป็นลมแล้วยายนะสมัยก่อนเนี่ยยายโอ้โหยายก็ลำบากนะ แต่เดี๋ยวนี้เราก็ ลดลงแน่ถ้าเราอันนู้นก็อยากได้อันนี้ก็อยากได้อยากได้ไปหมดมันปวดสมองค่ะอืม เดี๋ยวโอ้ยหญ้ามันรกไม่เอาไปฉีดยาหญ้าไปเอาหญ้ามันไปเอาหญ้านา เราคิดแล้วกลางคืนพรุ่งนี้เราจะทำอะไรเออพรุ่งนี้เราจะไป เกี่ยวหญ้าหรือเราจะไปถอนมันหรือเราจะไปเอาหญ้านาหรือเราจะไปเอาคิดแล้วปวดสมองเปล่าๆค่ะปล่อยวางเป็นบางครั้งค่ะ แต่เราก็หาเงินไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ถึงกับร่ำรำรวยแต่ก็ไม่ถึงกับขอทานก็คือโอเคนะยายนะ ยายนะเฉพาะคุณยายนะไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นเด้ออืมเฉพาะชีวิตของคุณยายค่ะมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ วันวันหนึ่งเราทำคลิปสองสามคลิปหรือสี่ห้าคลิปก็แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่สถานการณ์ค่ะยายายไม่ซีเรียสนะคะ เอฟ ซี ไม่ซีเรียสทำได้เท่าไหร่ก็ทำไป เดี๋ยวเขาก็มาดูให้เราแหละอืมมันขึ้นอยู่ที่เราน่ะจะทำหรือไม่ทำคลิปคลิปน่ะ ทำอะไรก็ได้อืม ทำคลิปนี้ทำแบบไหนก็ได้อืม ให้ เอฟ ซี เบิ่งแบบว่าธรรมชาติน่ะนี่แบบนี้นี่เขาชอบนี่ แบบธรรมชาติแบบนี้เขาชอบนะคะ เราก็ชอบเราก็อยากดูนะไม่ไม่ ไม่ว่าแต่ เอฟ ซี นะไปเรายังเชิญเข้าไปดูคนอื่นเลยคนอื่นก็อาจจะดูเราเนาะ แต่เขาไม่ได้มาบอกว่าเออคอยดูเจ้าเลยแบบนั้นแบบนี้เขาไม่มาบอกแต่บางคนเขาก็มามามาพิมพ์ใต้คลิปยายนะ บางคนก็มามาพิมพ์ใต้คลิปยายให้ให้กำลังใจยายไม่ให้ยายท้อแท้ไม่ไม่ให้ยายคิดมากบางคนก็ได้แต่ยายก็ไม่ได้คิดมากค่ะยายก็คิดน้อยๆถ้าคิดมากแล้วไมเกรนก็ขึ้นปวดหัวปวดหางมีมาเบิดคู่อย่างค่ะ เอฟ ซี เพราะฉะนั้น ยายเลิกคิดแล้วเมื่อก่อนยายก็คิดนะโอ้ยทำยังไงว่าคลิปกูจะปังอย่างงู้นอย่างนี้ยายคิดนะแต่เดี๋ยวนี้ยายไม่ได้คิดแล้ว อย่าอยู่แบบธรรมชาติ อืม กินไป เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่ในบนโลกนี้ได้กี่ กี่ปีนะ อืม เราทำตัวให้สบาย มีอะไรก็ทำไปเถอะ มันบั้นปลายของชีวิตแล้ว อย่าไปคิดอะไรมากมาย อืม จริง ลูกหลานก็เขามีชีวิตอยู่ก็ เขาอยู่ได้ก็ให้เขาอยู่ไป ถ้าเราไปคิด โอ้ ไม่มีเราแล้วลูกหลานจะอยู่ยังไงกินอย่างงู้นนี่ คิดมากนี่ค่อยปวดหัวแท้ดะ อืม อ่า ค่อยก็เลยบางครั้งค่อยก็ โอ้ มีอยากคิดกระดอกกับบุญรอดก็ได้ ค่อยปวดไมเกรนค่อยขึ้นได้ค่อยคิดกับบุญรอดหลาย สองสามวันมานี่ค่อยคิด <coughs> แน่คำพูดถึงเรื่องบุญรอดแล้วน่าเศร้าเล่าความเท็จโลดนะ มันเป็นแบบนั้นคุณยายนะแพงหลายเสียแพงหลายก็ อืม แพงว่ากลัวว่ามันจะกินอะไรไปแต่ละวันมันได้กินนมหรือเปล่ามันได้กินแม่มันก็นอนจังเลยนะยายก็คิด อืม คิดมากทำให้ปวดหมองเนาะ เขาเกิดมา เขาเกิดมา ไม่รู้เขาเกิดมาเพื่อใครแล้วเรา เราก็ทำเพื่อใครไม่ทราบเลย ว่าเพื่อตัวเองก็ ก็ไม่ค่อยนะตัวเองก็ไม่ได้เดือดร้อนค่ะ แต่ทำให้คนอื่นนี่มากกว่าตัวเองค่ะ เออ บางสิ่งบางอย่างอะแต่ละวันแต่ละวันวันวันแต่ละวันนี่นะบางครั้งนะยายไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย เอ้ยมันไม่เป็นอะไรก็ไม่รู้มันบ่อยากไหมมันคิดลึกหรือคิดมากก็ไม่ทราบค่ะ คิดแบบไหนคิดกลัวลูกหลานไม่ได้กินวะกลัวลูกหลานไม่อิ่ม อืม คิด เออ แต่ก็ แต่ก็ได้แค่คิดจะทำอะไรบ่ได้ แต่ตอนนี้น้ำมืดแล้วค่ะ มองบ่เห็นหุ่งแล้ว ค่อยจะลง ค่อยจะขอลงไลฟ์เด้อเด้อขอลงคลิป ขอลงแล้วคลิปค่อยก็ได้ เอาเท่านี้แหละ เท่าที่ยายทำได้นะคะ เอฟ ซี กราบขอบคุณเด้อค่ะ ทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้คุณยายค่ะกราบขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้อ้อมอกอ้อมใจ มิตรรักและแฟนเพลงค่ะ ไปเถิดทั้งคู่ ไปสู่ประตูสวรรค์ น้ำสังจะหลั่งลงจัน ด้วยมือพี่รังรถไทย ไปสู่เรือนหอ ที่เฝ้ารอรับดวงใจ ชาตินี้พี่จำจากไกล สู่แดนแห่งรถ ว่าจำ บ๊ายบายไปแล้ว กราบขอบคุณค่ะ